โอ้ยผักเพียบเลย นี่เอาคำใหญ่หน่อยนึง อื้อหือเอาจักออกกองเลย คำใหญ่ไหมเสียมามามา
นี่เนยเดี๋ยว เนยมากินมันเนย
ซื้อมาม่าแต่เดี๋ยวยังกินบ่ได้อันนี้ มันเป็นพืชนะ แล้วก็ตัวมัน
ขลับอาหารทะเล
โอ้ยเอามาตั้งทางนี้ที่เนี่ยเนาะ ตั้งทางเจ้าของ
หวานงาม แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่อร่อย
เอาจับครับ
อากาศน้ำแบบนี้นี่
อืมอร่อยแซ่บ
เกลือแตกละ
เด็ดเลย
เลือดไม่หัวไม่ห่างอยู่นี่
ไปหัวไม่หางเย็นอยู่บ่เว้ย เย็นอยู่บ่
เด็ดจะยี่ติอะไรอร่อยมันทำมาสันเด้ บ่ได้พักเที่ยงได้มาสัน
นะครับ
เออ กูคือ ไปชื่อ
เนี่ยบ่ได้กินน้ำบ่ โตมาบ่โอ้มันขลับอาหารทะเลไปไป นี่
อันนี้
ได้เบิ่งดูกองได้อยู่บ่พอดีอยู่บ่เบิ่ง ได้อยู่ครับของตุ้ย
มะเขือสดนะ
เออเออเออ
ก้อยปลาหมึกกับก้อยกุ้งใส่กันเลย
อืม
นุ่มมะเขือเนาะ
อืม
ว่าปลาเค็มกิน
หืม
ว่าปลาเค็มกิน
อืม
แม่มะเขือ
โอ้บอกเกินเนี่ยมะเขือเถอะ
มันมาพูดว่ามะเขือเนาะ
อืมพวกมะเขือหลาย
เวลาแล้วก็ขายแล้ว
ว่าเนี่ยมะเขือเนาะ
บ่ได้เบ้าเลย
ครับ อืม ประกาศได้เนาะ
อือฮึ
โอ้ยแท้ ทั้งกุ้งทั้งหมึกเนาะอาหารทะเล
เจ้าหนังเนาะมันสุดนี่เออบ่ต้องเลยรอด
อืมเขา
พอเขาไปขาย เอาไปขายของบ้านเดี๋ยวนี้
เขาอยากวะ
อืม ขายมันบกกองทำ เมียมันทอดปลาเกือบเต็มถุงหนึ่ง
อืม
ไม่หลายเพราะ
โอ้มหากาฬสองเคยเกิดที่สุดของขัน
อืม
ข้อยกินกับกล้วย แม่ครับปลาแห้งเจ้าทอดให้เนี่ย โอ้ เดี๋ยวมีของไข่ผมบอก นั่นแหละเดินตกไปอีก มี
กินผักดิ
วืดว่ะ
นี่หมูผัก
อืม
อืม กินผักเนาะ นะฮะมาคั่วฮะ
แตง
บอกกิน
ที่มักกินผักที่มามักกินพวกกัน
หมูอยู่เขาเล่นเนี่ย ฮ้อนเนาะฮ้อนแต่บ่ นี่มันอยู่เนาะ
บักซานจนป่วงไปฮอดทุ่งนา
ฮ้อน
ป่วงอยู่เฮือนบักยูน
มันอยู่มันบ่ล่มแหละ
อืม
บนเฮายุ่นนี่ใครอยู่เขาเอาไปทุ่งหน้าฮะ
ล่ม ใครอยู่
เทียงกันเทียงหน้าเราจะไป
มันฮ้อนบ่
ทำเดือแล้วก็พิงเดียว
อ๋อมันล่มล่มล่มแดดเนาะ
อืม
เอามือซิ
อืม
บ่เกี่ยวหรอก
มันลมช่วยมามันต่อ
อืม
เนาะ
พบมันบ่หลายคือเฮือนบักยูน
อืม
อืม
มันแห้ง
อืม มันแห้งอืม มันบ่มีหยังมันก็อายแดดเข้ามาเนาะ
อันที่ไปมันจะไปนอนนะแต่น
มะเขือเปราะ นอนเลย
นอนบ่ได้
กูที่เขาซื้อได้ถุงละ5 บาทเนาะ
อืม
กูก็มาขายเขาเบ้อ้อเขาเบ้ยองเขาเบ้นิดเอา
อืม
กูเลย สองอย่างสามอย่างเขาก็ได้
มันบ่มันบ่ขึ้นแล้ว
เขาว่ามันสด บ้านอันหลังนี้มีอึดอยู่ ของมาแฮมือมาหลายเด้อแบบนี้นะ
กอง กอง ว่าก่อน
ก็เปิดเอ็นหยัง
ว่าถ่ายรายการใหญ่
อืมก็คือว่าแบบนี้ค่ะ
แต่มักคนรถ เจ้ามือเดียวก็เรียกคนบอก
อืม
น่าก็ว่าแบบนั้นล่ะ
อืมเราหรอก
เขาเป็นคนเว้าแบบนั้นบ้านโคก
อืมลองโคกอืม
อืม เราบ่ฮู้จัก
บ่ เพิ่นไปสั่งอิฐสั่งทรายมา
อืม
สั่งปูนมาเพิ่นว่ามือเดียวแล้ว ไปเฮ็ดมาเฮ็ดรถ โอ้แต่ว่า
10 มื้อพุ่นละ ดีจังต่ำ
โอ้เขาบอก
แซ่บละเนาะเทียบมันสุก
แต่ว่าก็เฮ็ดงานมือเดียวแล้วเฮือนนี่ฮะ คนชิลาวจะโทรผ่านสมัครงานผัว
บอกกับรถยนต์ดิ
ไม่น้อยเด้อมันจะเปียก
มันเฮ็ดยาก
อะ
เสาไม้ ตัวจับแนวดิ่งไม้
ยากบ่ยากก็มีไผแล้วดอกมือเดียว เพื่อนเขาบ่ได้หลังน้อยเนาะ
เอามานี้ กินผักกินได้แต่หมักถั่วกับหมักแตงเนาะ
เลือดดำได้มาคือขัวบ่เห็นบ่
เห็นบอก ที่ขวด
ได้อยู่นะ
ใส่อยู่นะ
เนาะ
แซ่บขนาด
แซ่บนะ
บ่เข้าเนี่ย
อืมนั่งเหรอ
ข้าวเย็นก็มี
ที่ไหนเราสิหาข้าวเย็นได้หรือมัน
กินเลย อืมกินได้หมด
มันจะงูใส่เขาเย็น
เรากินข้าวเย็นเลย
มันจะงูใส่เขาเย็น
มึงนะ
มันเหนียวเราเฮนติ
เขาเย็นบ่
อืม
เขาเย็นบ่
ใช่
กูน่ะกินอุ่นข้าวเย็นลาวน่ะข้าวเย็นเหลือมา
เออมันเหนียวนะ
ว่าแบบนี้ อืมกินแล้ว
กินยังจะบอก ของกับแก้มเขาเนาะ ของเหือของแห้งโอ้ย
ดูที่เขาจะถอนเนาะ
บ้านดงแคนฮะอันเขาเจ้าอัน บ่ให้ขายเหล้า
เบิก
นวดแต่บ้านหนองแคน
บ่เปิด
บ่
อืม
มีใครได้ขายเหล้าเด้อ
บ่เปิด
เขาตรวจแล้ว
ตำรวจออกมาตรวจแล้วนะกินเหล้า
แม่นนะ
บอกโทรเราไปบอกบอกทิ้งเลยนิดเปล่า
อืม
กูแพงมึงนะกูยังมาบอก
อืมถึงแล้ว
ตำรวจมันช่วยเผากินเมาเด้อตำรวจจะออกตรวจในมือแรงเป็นต้นไปเขาบอก
อืม
ร้านค้าเขายังมาออกตรวจ
เขาสิมาแบบนอกเครื่องแบบนะที่ว่า
เมื่อไปร้านอมวยในเครื่องแบบเลยไปตรวจ
อืม
ตรวจร้านอมวยแต่พวกกินเหล้าเขาเบิ่งมาโลดนอกเครื่องแบบ
เฮาหันพอใจวะ พวกเพิ่นบ่ยาน โอ้โหอย่าบ่ยานก็กินเขาแน่รัฐบาล
กฎหมาย
เขารณรงค์เนาะ
อืม
กฎหมาย
บักซานไปขายของบ้านโนนเรือเขามาให้เขาเลยนะ
อืม
บ่ได้เด้บ้านเรือบ้านลักษณะเขาบ่ให้เขาเลย
เขาให้เขาเลยนะ
แต่แถวพันหน้านี่เขาบ่นั่นเลยบ่คือทางเฮาได้
ขึ้นป้ายแล้ว ขึ้นป้ายแล้ว
อยู่เขาอยู่มันอีกต่างหาก
โอ้ก้อยปลาหมึกแซ่บเหมือน
อืม
ครับ
หาเก็บเด้อ
กินบ่
เขาเนาะ
มึงอยากมาม่าบ่
เฮ้ยชิบิมนะชื่อว่าหยอกมันซื่อ
บ่ยังอยากดีจะเอาเงินหาไปซื้อ อย่าไปเรียวมัน
น้องมันมักเยอะ
กุ้มขึ้นเลย
ฮะ
กุ้มมันขึ้นเลยกินบ่ได้
บ่ได้แล้วพื้นเต็ม
ปลาหมึกสดมันหวานเนาะ หวานเนาะ
มันสิแซ่บได้กัน
อืม
เรียกว่าบริยากเนาะ
ปลาหมึกสดหวาน
แล้วเกลือเนี่ยก็มีแล้ว
ก็เลย
สดน้ำสด
อืมแล้วก็
จอมือ
ครับ อืมกำนำ คุยกันเลย คุยกัน อืมที่ไหนสินอนได้แรงอย่างนี้
เปิดพัดลมกัน เปิดพัดลม
มันจะขึ้นมาแต่เย็น
ปั่นไปปั่นมามันก็เย็น
4 ทุ่มมันน่ะเย็นไหม นี่ ปิดเลยนะ ปิดเลยนะ เฮ้ย ปิดเลยนะ
มื้อนี้ฮ้อนที่สุดในโลกเลยนะ
ห้อง
ฮดปานใดก็เหี่ยวเต็กมันฮ้อนไปหมดนะ มันใหม่
แรนบ่
การนึง
กินกัน
เขายืนไหน ไหน
โบบหัน
โอ้ย
อ่ะคำนี้ แล้วก็
เขาก็ต้อง
คำท้าย
อิ่มอยู่บ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่
อร่อย
อิ่มแล้ว
สด ใช่ไหม
คักโพดวะ
ตาจะสวด
พอดี
อร่อย
เดี๋ยวเราคัดมาสิ
เสียดายของ
พวกบ่คือบ้านบ่คือเมือง
เอาเป๊ะ
หมอเดี๋ยวเอาไปขายของเหมือน
กินมาม่า
เดี๋ยวนี้เขาสิมีอยู่ตลาดสองมื้อ
ของกินขายได้
กล้องไม่สวย
เอาเป๊ะ
กินขายได้อยู่
อันเพิ่นบ่ได้มาขายบ่